ความหมายการอ่านหนูเข้าใจคำว่าการอ่านไหม
ก็คืออ่านออกเสียง
คืออ่านทุกตัวอักษร อ่านเราเติมคำได้ไหมคะ
ไม่ได้
ไม่ได้
ค่ะ
อ่านตกได้ไหมคะ
ไม่ได้
อ่านผิดได้ไหม
ไม่ได้
ได้แต่งานพังเนอะ มันจะแยกเป็นสามเรื่อง
<laughs>
คืออ่านคืออ่านตามตัวอักษร บีมกำลังฝึกการอ่าน smooth ให้มันน่าฟัง ต้องน่าฟังด้วย ถ้าผู้ที่ถ่ายทอดการอ่านแล้วอ่านไม่น่าฟังเนี่ย ถือว่าไม่ได้ทำหน้าที่สื่อสาร คำทุกคำที่เราจะพูดต่อไปนี้มันมีความหมายใช่ไหมคะ
ค่ะ
เสียงของเราต้องมีส่วนในการสื่อความหมาย อ่านเล่าพากย์พี่แค่จะฝึกอยู่สามอย่างนี้ หนูอ่าน list คำเหล่านี้ โดยไม่ลากเสียง อ่ะ โจทย์เป็นอย่างนี้
โอเคได้ค่ะลองดูกลิ่นอายกะลาสีขโมยขัดขโมยขัดดุลข้าวเหนียวมูนครุศาสตร์โคตรจงกรมโอ้หนูอ่านลายมือตัวเองไม่ออก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เหมือนกันเลยเนี่ย ตั้งแต่คำว่ากลิ่นอายมาถึงข้าวเหนียวมูนอีกรอบเนี่ย
กลิ่นอายกลิ่นอาย
ความหมายของคำคำนี้คำว่าอายไม่ได้หมายถึงว่าอับอายเนาะ แต่เราไปเน้นคำว่าอาย อย่าไปให้คำน้ำหนักคำใดคำหนึ่ง ตอนนี้หนูพูดว่ากลิ่นอาย ไม่เน้นค่ะ เน้นเน้นให้เท่าๆกัน
กลิ่นอาย
กลิ่นอาย ตอนนี้หนูอาย กลิ่นอาย
กลิ่นอาย
อ่า
กลิ่นอายกะลาสีขโมย
สิ่งที่พี่แคร์จับได้คือไปเน้นคำที่สอง
<laughs>
คำหน้าเนี่ย ตอนนี้เริ่มปล่อยแล้วนะ เริ่มปล่อยได้ แต่กลายเป็นไปเล่นที่คำที่สอง นี่เราฝึกสองคำสองพยางค์ใช่ไหม ที่หนูเขียนมานะ ว่าว่าการเน้นคำอะไรเงี้ยค่ะ ฉันจบด้วยการเน้นเสียง หนูพูดคำว่าสวัสดีค่ะ หวัดไม่ถูกเน้นมาก สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่คืออยากให้ผ่อนคลาย สวัสดีค่ะ นั่นคือการรวบสว เหมือนกันเลยตัวอย่างที่ฝึกมาเนี่ย มันเกิดจากการที่หนูอยากเน้นเสียงพยัญชนะอันใดอันหนึ่ง มันต้องถูกเน้นอะซึ่งไม่จำเป็น คำอะมันจะเกิดจากการบวกเสียง บวกเสียงพยัญชนะกับสระ เราต้องบวกให้ได้ กลิ่นอาย เราไปเน้นเสียงอากลายเป็นกลิ่นอาย เข้าใจไหมแต่กะลาสีเนี่ย เออ ก็ค่อนข้างดีนะ แต่ขโมยเนี่ย เราไปเน้นโม ขอกลิ่นอายกะลาสีขโมย
กลิ่นอายกะลาสีขโมย
จับผิดเสียงตัวเอง อาย ไม่เอา เอาลงมา กลิ่นอาย
กลิ่นอาย
ตอนแรกหนูออกว่าอะไรรู้ตัวไหม กลิ่นอาย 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 โอเค
กลิ่นอาย
เออ กลิ่นอาย กลิ่นอาย ตอนเนี้ย
กลิ่นอาย
เบาลงเลยนะ ไม่เครียดเลยนะ กลิ่นอาย กลิ่นอาย คำนี้จริงๆเราต้องทำเสียงแบบนี้นะ ไม่ใช่กลิ่นอายนะคะ คำนี้จะใช้ในพวกบทประพันธ์ด้วยซ้ำบางทีอ่ะ ใช่ปะ